รัฐธรรมนูญ คือกฎหมายสูงสุด ที่ทุกคนในประเทศเนี้ย ต้องถือ คนไทยเจ็ดสิบล้านคน ต้องใช้กฎหมายเดียวกัน นี่คือสิ่งที่พวกเรา ควรจะมีส่วนในการร่างกฎหมาย สูงสุดของประเทศนั่นคือรัฐธรรมนูญ ใช่หรือไม่ นี่คือตรรกะง่ายๆจากประชาชนคนหนึ่ง ประเทศชาติ ประกอบ ไปด้วย ถ้าพูดถึงเอาเฉพาะประชาชนนะคือชาติเนี่ยคือประชาชน หลายเชื้อชาติหลายศาสนามาอยู่รวมกัน หลอมรวมกันเป็นไทย มันต้องมีกฎหมาย ที่เป็นธรรมกฎหมายที่ทุกคน ทุกศาสนาทุกเชื้อชาติ รับได้ ดังนั้นกฎหมายที่จะนำมาใช้กับคนทั้งประเทศ จึงต้องยึดโยงกับประชาชน การยึดโยงอันดับแรกก็คือ ประชาชนต้องมีส่วนร่วม ใน กับเขาเรียกว่าสภาสสรสภาร่างรัฐธรรมนูญ ประชาชนต้องมีส่วนร่วม ต้องมีส่วนคัดสรร นี่คือสิ่งที่ควรจะเป็นอย่างนั้น อย่า ลิดรอน สิทธิ ขั้นพื้นฐานในความเป็นคน ป๋าทัดพูดหลายครั้งแล้วนะเรื่องเวรกรรมมันมีจริง เดี๋ยวก็จะเกิดกับบางคนอีก โดยไม่ต้องมีใครไปทำอะไร แต่บาปกรรม สิ่งที่คุณกระทำกับประชาชนเจ็ดสิบล้านคน จะทำให้มีใครคนใดคนหนึ่ง เป็นอะไรไปเรื่อยๆ นี่คือสิ่งที่ประชาชนสาปแช่ง ใครก็ตาม ท่านไม่เอ่ยชื่อนะ ใครก็ตาม ที่ข่มเหง ประชาชน คุณกำลังถูกสาปแช่ง และคำสาปของผู้ที่มีใจทุกข์ระทม จะเป็นคำสาปที่เกิดผลจริง และคำสาปนั้น ก็เกิดขึ้นแล้วซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ คนบางคน ไม่รู้สึกตัว ไม่รู้จักส่องกระจก ไม่เคยคิดทบทวนตัวเอง ว่าวันนี้ ทำอะไรทำร้ายใครบ้างทำร้ายประเทศชาติแค่ไหน ทำร้ายคนไทย แค่ไหน ก่อนนอนคืนนี้นะเราคิดทบทวนซะ คิดทบทวนซะอย่าให้เวรกรรมต้องเกิดอีก อย่างที่ตั้งตัวไม่ทันอย่างที่เกิดอยู่ อย่าใช้อำนาจที่มี ใน การทำความชั่ว คนดี ถ้ามีอำนาจ จะใช้อำนาจใน ความเมตตา นี่คือคนดี ต้องปฏิบัติตัวด้วยเมตตาให้คนรัก ไม่ใช่ใช้อำนาจ ทำให้คนกลัว ป๋าทัตพูดตลอดนะนี่คือความหวังดีนะจะอยู่กันอีกสักกี่ปี จะอยู่กันอีกสักกี่ปี หรือจะอยู่จนโลกแตก อยู่ได้หรือไม่ อย่ามากลับตัวตอนที่วันใดวันหนึ่งต้องนอนติดเตียง ทำอะไรไม่ได้แล้ว อยากทำแต่ทำไม่ได้แล้ว แล้วถึงมารู้สึกตัว ถึงวันนั้นมันจะสายเกินไป สู้ทำความดีมีความกล้าหาญในการที่จะยอมรับความเป็นจริง เคยทำไม่ดีอะไรไว้บ้าง ไม่มีใครเขาพูดถึงก็บุญแล้ว มโนธรรม รู้จักคำว่ามโนธรรมไหม คือธรรมะในใจฝ่ายดีที่จะคอยติเตียนเราเนี่ย ติเตียนเราเนี่ยในในมโนเนี่ย ให้เรารู้สึกผิดชอบชั่วดี หรือว่าถูกเลี้ยงมาอย่างตามใจ ป๋าทัตพูดว่าเนี่ยไม่รู้เลยนะว่าเป็นใครอ่ะ แต่พูดรวมๆ ใครก็ตามที่มีอำนาจในการกำกับดูแล ที่จะ ทำให้ประชาชนคนไทยเนี่ยสุขได้หรือทุกข์ได้ คุณเลือกที่จะทำให้คนไทยเป็นทุกข์ ชีวิตคุณก็จะ พบกับความทุกข์ เวรกรรมมันก็จะพาคุณไปสู่ความทุกข์ สง่าราศีมันก็จะหายไปทุกๆวัน จนไม่เหลืออะไรเลย แต่ถ้าจิตใจดี คิดที่จะให้คนนู้นคิดที่จะทำทำให้คนนู้นคนนี้มีความสุขคิดที่จะทำให้ประชาชนคนไทยมีความสุข ออร่ามันก็จะเกิด โดยไม่ต้องแต่ง ไม่ต้องกลัวอะไรด้วย ไม่ต้องใส่เสื้อกันกระสุนด้วย คุณจะมีความสุขที่ใจ การทำความดีมันจะทำให้ หน้าตาเปล่งปลั่ง ทำได้ไหม หรือว่า มันชั่วเกินกว่าจะกลับใจ มันถูกเลี้ยงมา จากคนชั่ว มันจึงไม่รู้จักคำว่าการทำความดีทำแบบไหน ไม่มีมโนคติเลย คิดไม่ออกเลยว่า กูจะทำความดียังไงเหรอ มันก็อาจจะมีนะ คนที่เลวโดย เลวโดยแบบเขาเรียกว่ามันเกิดมาเลวเลย มันก็มี มีจริงๆ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงมันก็เป็นเรื่องน่าเศร้า ก็เป็นเรื่องที่ เราจะเฝ้ารอ รอวันที่นอนติดเตียงทำอะไรไม่ได้ ยืนยันนะป๋าทัตพูดไม่รู้เลยว่าพูดถึงใคร แต่วันนี้เอาธรรมะ มาสอนมาเตือนสติ ใครก็ตาม ที่มีอำนาจ พอที่จะกำกับความสุข หรือความทุกข์ให้กับประชาชนได้ และคุณเลือกที่จะกำกับความทุกข์ ให้ประชาชน สิ่งที่ป๋าทัตพูด ก็คือพูดกลางๆ ถึงใครไม่รู้ ถ้า ทำอย่างนั้นอยู่ ก็เลิกซะ ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป ตราบใดที่ยังไม่ตาย ยังมีโอกาสกลับตัวกลับใจ และใช้โทษความผิดของตัวเอง ต้องทุกคนต้องใช้โทษนะ กฎหมายอาจจะทำอะไรใครไม่ได้ นะ แต่กฎแห่งกรรม ยุติธรรมเสมอ
วันนี้ขอประกาศต่อหน้าทุกท่านในที่นี้ว่า เวลาของพวกเราได้มาถึงแล้ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ